eo hẻm bánh mấy gì nè bún trái quả trái ô cao đấy nhỉ.

ฟึ๊บฮั่นกับเมาหวานเมืองอย่างน้เหรอากงานพี่วะขายมะเร็งเขาขายลูกแขายลูก